ของดวงวิญญาณบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว ท่านมักมาเตือนด้วยการส่งเสียงร้อง ซึ่งมีความหมายในรูปแบบต่างๆ ตีความไว้ดังนี้ ตุ๊กแกร้องกลางวัน มีเหตุร้าย ตามปกติแล้วตุ๊กแกที่อยู่อาศัยในบ้านมักจะร้องในตอนกลางคืน แต่ถ้าวันดีคืนดีเกิดร้องกลางวันขึ้นมา ไม่ว่าจะร้องกี่ครั้งก็ตาม ถือเป็นลางบอกเหตุว่ากำลังจะเกิดเรื่องร้ายกับคนในครอบครัวหรือภายในบ้าน ซึ่งโดยปกติแล้วตุ๊กแกจะไม่ร้องในตอนกลางวันอยู่แล้ว เสียงร้องแกแกจะมีความหมายในทางไม่ดี ชั่วช้า เลว ให้รีบไล่ไปทันทีเพื่อแก้เคล็ด เสียงครอดออดออดไม่มีความหมาย ร้องต่ำกว่า5 ครั้ง ไม่มีความหมายสักเท่าใดนัก อยู่ในเกณฑ์ร้ายเล็กน้อย จะไล่หรือไม่ไล่ก็ได้ ร้อง5 ครั้ง หมายถึงเสนียดจันไร ทำให้เกิดโรคภัยต่างๆนานา ให้รีบไล่ไปให้พ้นจากบ้าน ร้อง6 ครั้ง หมายถึงเจ้าของบ้านจะเดือดร้อน อึดอัด คับแค้นใจ ควรไล่ออกจากบ้าน ร้อง7 ครั้ง ความหมายไม่ดี จะมีการเสียทรัพย์ ดวงการเงินย่ำแย่ ควรรีบไล่ออกไปให้พ้น ร้อง8 ครั้ง ความหมายดี เกิดโชคลาภมากมาย ควรเลี้ยงเจ้าตัวนี้ไว้ ร้อง9 ครั้ง ความหมายดี จะทำให้รุ่งเรือง ควรอย่างยิ่งที่จะเลี้ยงไว้ ร้อง10 ครั้ง ดีมาก ทำให้ร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมา ควรเลี้ยงไว้อย่างยิ่ง ร้อง11 ครั้ง ดีมากๆ ทำให้ร่ำรวยเงินทอง และจะได้พบเจอเนื้อคู่ที่ถูกใจ ให้เลี้ยงไว้จะมีแต่สิ่งดีๆ
ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ครับโอ้ธรรมชาตินี่เป็น สัตว์ตามธรรมชาติ